Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, and frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. What the fox say?
What the fox say? Big blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more?
แต่เราตอนเนี้ย ก็เหลือเวลาอยู่บนโลกนี้ไม่มากแล้ว สมบัติก็ต้องแบ่งให้ลูกหลานของเรา จิ๋ม ไปตามคุณทนายมาสิ ได้ค่ะท่าน ทำไมจิ๋มหายไปนานจัง จะขาดใจตายแล้วเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง มีอะไรให้ผมรับใช้เหรอครับ
เรากำลังจะตายแล้ว
ผมเอาถังมือเยี่ยมครับ
เออขอบใจมากแล้ว จิ๋มไม่ยอมไปเก็บสิลูก ค่ะ เราบอกว่าเรากำลังจะตายแล้ว
ทำไมไม่เรียกปอเต็กตึงอะครับ
บ้าเดี๋ยว คือ เรากำลังจะตาย แล้วนะคุณอะมาดูพินัยกรรมไปเปิด หลังจากที่เราตาย อ่านี่พินัยกรรม <coughs> รับไป
ทุกอย่างจะเรียบร้อยครับ
อืมขอบใจนะ
หลับให้สบายนะครับ
นายท่านคะ มาหาใครคะ
สวัสดีครับผมนายเที่ยงตรงมหาเทพครับ
ที่นี่ไม่มีคนชื่อเทพค่ะ
นั่นนามสกุลผมครับ
อ๋อเหรอคะ งั้นเชิญมาข้างในก่อนค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ นั่งก่อนค่ะ คุณเที่ยงตรงมหาเทพมีธุระอะไรที่บ้านหลังนี้เหรอคะ
กับผมเป็นทนายประจำตระกูลของคุณหญิงรัศมีเจตรัสมั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีครับ
อ๋อเหรอคะ ดิฉันชื่อจิ๋มเป็นแจ๋วของบ้านมั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีนี้
วันนี้ผมจะมาเปิดพินัยกรรมที่คุณหญิงรัศมีเจตรัสมั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีได้ฝากผมเอาไว้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต
อ๋อเหรอคะ พินัยกรรมอะไรเหรอคะ
ผมจะเปิดพินัยกรรมวันนี้แหละครับในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีผมขอรบกวนคุณจิ๋มไปเชิญผู้ที่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับคุณหญิงรัศมีเจตรัสมั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีด้วยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ นี่ค่ะคุณทนาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณคือ
ดิฉันตัวเงิน ดิฉันตัวทอง
ผมตัวเพชร
พวกเรามั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐี
เชิญครับเชิญนั่งเลยครับผม นี่คือพินัยกรรมของคุณหญิงรัศมีเจตรัสมั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีที่ท่านได้ฝากผมเอาไว้ก่อนที่ท่านจะได้เสียชีวิต และผม จะเปิดอ่านณเวลานี้เดี๋ยวนี้ นะครับผม พินัยกรรมฉบับนี้ เป็นของคุณหญิงรัศมีเจตรัส มั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐี ในพินัยกรรมนี้มีเนื้อหาว่า ถ้าลูกๆหลานๆของเราได้ฟังพินัยกรรมแล้ว คงสงสัยแล้วใช่ไหมว่า เงินในบัญชีของเรามีเท่าไหร่ ถ้ารู้แล้วจะอึ้ง เอาเป็นว่าอย่ารู้เลยดีกว่า แต่เราจะแบ่งให้ทุกๆคนเท่าๆกัน โดย คุณตัวเงิน มั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐี ไม่ได้รับมรดกอะไรเลย คุณตัวทอง มั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐี ไม่ได้รับมรดกอะไรเลย คุณ ตัวเพชร มั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีได้รับมรดกทั้งของเราและทรัพย์สินทั้งหมดของเราจะตกเป็นของ คุณตัวเพชรแต่เพียงผู้เดียว
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม
จิมไม่เชื่อว่าคุณนายจะยกให้คนตัวเพชรเพียงผู้เดียวจิมไม่เชื่อจิมไม่เชื่อ
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่
คุณนายคะจิมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยค่ะพินัยกรรมฉบับเนี้ย
แต่ผมว่าก็ต้องมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างแน่นอน
เราไปฟ้องคุณตำรวจกันเถอะค่ะ
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะ
คุณตำรวจคะดิฉันมีเรื่องที่จะแจ้งความค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอครับ
คือคุณตำรวจครับ ผมรู้สึกว่าพินัยกรรมฉบับนี้ครับ มีต้องมีข้ออะไรผิดพลาดแน่ เลยอยากให้คุณตำรวจ
ครับ
ช่วยตรวจสอบดูให้หน่อย
ได้ครับ เฮ้ย มึงอะ
ครับ
ทำงาน
ครับ
ไม่ดูสัตว์แล้วเพื่ออะไร เขาผ่าน ไป มากเลย
ครับ
ผมส่งให้ฝ่ายตรวจสอบไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลออกมาว่าพินัยกรรมฉบับนี้เป็นฉบับปลอม เนื่องจากมีรอยนิ้วมือของคุณตัวเพชรเพียงผู้เดียว ไม่มีรอยนิ้วมือของเจ้าของพินัยกรรม ซึ่งคือคุณหญิงรัศมีเจิดจรัสมั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีครับ
นั่นไงจิ๋มว่าแล้ว มันต้องผิดปกติอย่างนี้นี่เอง
ครับผมว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลยครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวจิ๋มจะโทรบอกให้ทุกคนไปเจอกันที่ร้านอิ่มอร่อยนะคะ
ครับเดี๋ยวผมจะ ขอติดต่อทางหมวดอีกทีนะครับ
ได้ครับ
ว่า จะต้อง มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
ได้ครับ
ครับ
ไปค่ะ คุณทนาย เร็วสิคะ
ครับ ที่ผมได้เชิญพวกคุณมาในวันนี้ เพราะผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรมที่ผมได้อ่านไปเมื่อสองวันก่อน ผมรู้สึกว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง จึงให้เจ้าที่ตำรวจไปตรวจสอบ จึงค้นพบว่า ไม่มีรอยนิ้วมือของคุณหญิงรัศมีเจจรัส แต่พบว่ามีรอยนิ้วมือของคุณ
คุณ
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 คุณ คุณตัวเพชร
ไม่ได้ทำ ผมถูกใส่ร้าย
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คุณตัวเพชรนั่นแหละ คุณ คุณเป็นผู้ร้าย
คุณนั่นแหละเป็นผู้ร้าย
ผมไม่ได้ทำ
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ขอเชิญคุณไปที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีด้วยครับ เฮ้ย
เอาละครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่พวกเราแล้ว ผมจะได้เปิดพินัยกรรมฉบับจริง ที่ผมได้ไปเจอในห้องของคุณตัวเพชร ในพินัยกรรมฉบับนี้มีเนื้อหาว่า พวกคุณทั้งสองคนจะต้องแบ่งมรดกทั้งหมดออกเป็นสองส่วน และช่วยกันใช้หนี้ทั้งหมด จำนวนเงินพันล้านล้านล้านบาทของคุณหญิงรัศมีเจตรัสด้วยนะครับ เนี่ยครับ
ไม่จริง
คือข้อความในพินัยกรรมฉบับจริง
ทำไมคุณแม่ทำกับหนูแบบนี้
ขอให้พวกคุณโชคดีในการใช้หนี้สินทั้งหมดนะครับ
สู้นะคะคุณหนู
หยาบคาย
มาช่วยเราใช้หนี้กัน
หนังสั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับกฎหมายหมวดที่สามความผิดเกี่ยวกับเอกสารมาตราสองร้อยสี่สิบหก ผู้ใดทำเอกสารปลอมขึ้นทั้งฉบับหรือแต่ส่วนหนึ่งส่วนใดเติมหรือตัดทอนข้อความหรือแก้ไขด้วยประการใดๆในเอกสารที่ แท้จริงหรือประทับตาปลอม หรือลงลายมือชื่อปลอมในเอกสาร โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ถ้าได้กระทำเพื่อให้ผู้หนึ่งผู้ใดหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริงนั้น ผู้นั้นจะต้องกระทำความผิดฐานปลอมเอกสารต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วโดนมาตรา สองร้อยยี่สิบหก ด้วย ถ้าผู้ใดปลอมเอกสารดังต่อไปนี้ หนึ่ง เอกสารสิทธิอันเป็นเอกสารราชการ สอง พินัยกรรม สาม ใบหุ้น ใบหุ้นกู้ หรือใบสำคัญของใบหุ้นหรือใบหุ้นกู้ สี่ ตั๋วเงิน ห้า บัตรเงินฝาก จะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรุ่นนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจ๊เจ๊
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.